สิ่งหนึ่งที่คิดฝันอยู่ภายในใจของฉัน ฉันฝันถึงดินแดนหนึ่ง ที่ซึ่งมีต้นไม้ลำธารกับเสียงนกร้องและใครสักคน เจอกับเธอครั้งนั้นก็บอกตัวเองหลายหน ฉันค้นพบคนที่ดี อาจจะเป็นครั้งนี้ที่ฝันกลายเป็นเรื่องจริง ดินแดนนี้สองเราจะช่วยกันทำความฝันให้เป็นจริง ดินแดนนี้ฉันนั้นอยากพึ่งพิง มีความจริงร่วมกับเธอไปแสนนาน สิ่งที่ใจฉันฝันผ่านวันเดือนปีครั้งนั้น ฉันรู้ดีต้องมีจริง สิ่งที่ใจฉันหาจะเจอมันในไม่ช้าเธอมีเธอ เจอกับเธอครั้งนั้นก็บอกตัวเองหลายหน ฉันค้นพบคนที่ดี อาจจะเป็นครั้งนี้ที่ฝันกลายเป็นเรื่องจริง ดินแดนนี้สองเราจะช่วยกันทำความฝันให้เป็นจริง ดินแดนนี้ฉันนั้นอยากพึ่งพิง
เป็นอะไรน้องนี
นีคิดถึงคุณย่าค่ะ
คุณย่าท่านไม่ได้จากพวกเราไปไหนหรอกนะน้องนี ท่านยังอยู่กับพวกเราเสมอ อยู่ในใจ ในความทรงจำที่ดีของพวกเราตลอดไป
เราจะอยู่ใต้แสงตะวัน จะสุขและทุกข์ด้วยกัน
ค่ะ นีจะไม่ทำให้คุณย่าผิดหวังในตัวนี นีจะไม่ร้องไห้อีก คุณย่าอุตส่าห์สั่งนักสั่งหนานะคะ ว่าห้ามใครร้องไห้เด็ดขาดเวลาท่านตาย น่าจะเอากล้องถ่ายรูปมาด้วยนะคะ นีจะได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้อะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นีจารึกมันไว้ในใจก็ได้
อยากพึ่งพิง มีความจริงร่วมกับเธอ ดินแดนนี้สองเราจะช่วยกันทำความฝันให้เป็นจริง
เธอทำหล่นหายสิ่งนี้ให้เธอคนเดียวฝากรักให้เก็บไว้ ฝากใจให้เธอดูแล เก็บ
พี่อาทิตย์จะขึ้นไปดื่มอะไรก่อนไหมคะ
ไม่ดีกว่าเดี๋ยวพี่กลับโรงแรมเลยน้องนีจะได้พักผ่อนด้วย
ถ้างั้นให้นีไปส่งที่โรงแรมนะคะ
<laughs> ก็พอดีส่งกันไปส่งกันมาไม่ต้องไปไหนกันเลย <laughs> เดี๋ยว เออ นี่คือเบอร์โทร ที่โรงแรมของพี่ ถ้าเกิดมีอะไรขาดเหลือโทรไปได้ตลอดเวลาเลย <laughs> แล้วก็ เวลาขับรถก็ระวังระวังหน่อยรถที่นี่มันมากนะน้องนี เราก็ขับไปของเราแหละอย่าไปสนใจใครเขาใครเขาจะด่าจะว่าอะไรปล่อยเขาเราแปะสติกเกอร์ไว้หลังรถว่ามือใหม่หัดขับก็แล้วกัน นี่ กุญแจรถ พี่ไปละ พี่ไปละ น้องนีขึ้นไปพักผ่อนเถอะนะ พี่ไปละ
มีเธอเพียงเท่านั้นที่คือจริงใจไม่มีสิ่งไหนให้ต้องกังวล เธออาจเป็นคนที่ใจตามหา มีเธอเพียงคนเดียวคุ้นเคยมานานไม่เคยเรียกร้องต้องการอะไร
พี่อาทิตย์คะ
แต่มีสิ่งหนึ่งฉันอยากให้เธอ
พี่อาทิตย์ลืมกระเป๋า
เพราะเธอนั้นแสนดี ฉันจึงไว้ใจ เธอคงไม่ทำอะไรให้ฉันผิดหวังเสียใจ ฝากรักให้เก็บไว้ ฝากใจให้เธอช่วยดูแลอย่าเผลอทำหล่นหายสิ่งนี้ให้เธอคนเดียวฝากรักให้เก็บไว้ ฝากใจให้เธอดูแล จะเก็บรักษาอย่างดีไม่ปล่อยให้เหงา รับปากฉันได้หรือเปล่า ฝากรักให้เก็บไว้ ฝากใจให้เธอช่วยดูแล
เสื้อตะเข็บแปดยังใส่อยู่พี่อาทิตย์นี่
สิ่งนี้ให้เธอคนเดียวฝากรักให้เก็บไว้ ฝากใจให้เธอดูแล จะเก็บรักษาอย่างดีไม่ปล่อยให้เหงา จะเก็บรักษาอย่างดีไม่ปล่อยให้
ฮัลโหล
พี่อาทิตย์ล่ะคะ นี่นี่นะคะ
น้องนี มีอะไรเหรอครับ
พี่อาทิตย์ลืมกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ในรถค่ะ นีจะวิ่งตามก็วิ่งไม่ทัน
พี่ก็เพิ่งนึกได้ตอนที่มาถึงโรงแรมเนี่ย ทิ้งเอาไว้ที่นั่นแหละนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อเอาใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนีจะเอาไปให้เดี๋ยวนี้เลย
มันไกลนะน้องนี รถมันก็ติดกันเป็นแพเลยเนี่ย
นีจะทดสอบความสามารถของตัวเองด้วยค่ะ ว่าถ้าภายใน 40 นาทีนียังไปไม่ถึง นั่นก็หมายความว่านีอาจจะเอารถไปชนใคร หรือใครก็เอารถมาชนนี แล้วนีอาจจะไปหมอบอยู่ข้างถนนแล้วก็ได้
น้องนีเดี๋ยวพี่ไปเอาเองดีกว่านะ
<laughs> นีจะไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ฮัลโหลน้องนีอย่ามานะ
เพราะเธอนั้นแสนดี
ฮัลโหล
ฉันจึงไว้ใจ เธอคงไม่ทำอะไรให้ฉันผิดหวังเสียใจ
เบื่อจริงๆเลยเด็กหัวรัด
ฝากรักให้เก็บไว้ ฝากใจให้เธอช่วยดูแล อย่าเผลอทำหล่นหายสิ่งนี้ให้เธอคนเดียวฝากรักให้เก็บไว้ ฝากใจให้เธอดูแล จะเก็บรักษาอย่างดีไม่ปล่อยให้เหงา
มาถึงโดยสวัสดิภาพค่ะ ถึงก่อนเวลาตั้ง 10 นาทีเนี่ยเห็นไหม
ขอบใจจ้ะ น้องนีเดี๋ยวพี่เอากระเป๋าขึ้นไปเก็บบนห้องแล้วเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรทานกันแล้วน้องนีค่อยกลับนะรอที่นี่ก่อนนะ
ให้นีขึ้นไปด้วยได้ไหมคะ
เฮ้ย มันจะดีเหรอ
<laughs> ก็ <laughs> จะเป็นไรไปล่ะคะแหมห้องพักโรงแรมแบบนี้นีไม่เคยเห็นสักทีหนึ่ง ขอขึ้นไปดูหน่อยนะคะ ทำไมคนข้างล่างเขามองนีแปลกๆล่ะคะ
เขาคงจะไม่เคยเห็นผู้หญิงมาหาผู้ชายถึงโรงแรมมั้ง
แต่นีก็เพียงแต่อยากเข้ามาดูว่าในห้องนี้มันเป็นยังไง แล้วนีก็ไว้ใจพี่อาทิตย์ด้วยค่ะ
แต่อย่าคิดว่าผู้ชายจะเหมือนกันหมด เพราะว่าที่อย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมสำหรับผู้หญิงที่ดีจะเข้ามา นอกเสียจากว่า เราสองคนจะเป็นอะไรกัน แล้วเข้ามาหาความสุขตามประสาผู้ชายผู้หญิง
แล้ว ถ้าอย่างนั้น พี่อาทิตย์อนุญาตให้นีเข้ามาทำไมล่ะคะ
เพราะพี่ต้องการให้น้องนีได้รู้แล้วก็ได้เห็นจะได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ว่าอย่าเข้ามาในที่อย่างนี้กับผู้ชายเป็นอันขาด เพราะว่าผู้ชายเนี่ย ต่อให้สนิทชิดเชื้อขนาดไหนก็ไว้ใจไม่ได้
พี่อาทิตย์
เราออกไปข้างนอกกันดีกว่าพี่หิวข้าวแล้วล่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วจำไว้อีกอย่าง
จำหลายอย่างจังเลยอ่ะ
อีกอย่างเดียวเท่านั้นแหละ อย่ามองใครด้วยสายตาอย่างนี้
เพราะเธอนั้นแสนดี ฉันจึงไว้ใจ เธอคงไม่ทำอะไรให้ฉันผิดหวังเสียใจ